64ผู้คนต่างพูดกันว่าชีวิตองเชียวเป็นตัวความวิบัติเป็นเทพแห่งการทำลายล้าง เจ้าไม่เคยได้ยินหรือขนาดฝ่าบาทยัง หุบปาก เจ้าอยากหัวหลุดออกจากบาหรือไง ยังมีคนผู้นั้นอยู่ไม่ใช่เหรอ คนผู้นั้นต้องเอาชนะเขาได้แน่ เรื่องในคืนนี้เป็นเพราะท่านอ๋องหวาดกลัวจึงทำการใส่ความข้าเพื่อที่จะถอนรากถอนโคนลัทธิเต๋าของข้า ผู้คนต่างรู้ดีว่าเมื่อดาวทำลายล้างลงมาสู่โลก ดาวจักรพรรดิไม่มั่นคง โชคดีที่ท่านอ๋องไปลี่ฟู่ซานเป็นเทพกลับชาติมาเกิดคอยปกป้องฝ่าบาทและไปลี่ จริงด้วยจริงด้วย โชคดีที่ท่านอ๋องฉางซา ข้าจะไปจวนอ๋องฉางซานเพื่อขอร้องให้ช่วยกำจัดดาวหายนะ เปลี่ยนเรื่องกันไวเกิน ถ้าท่านอ๋องยืนกรานที่จะจับกุมข้า ข้าต้องไปหาอ๋องฉางซานเพื่อยื่นคำร้อง อ๋องฉางซานทำเพื่อราชกฎ ทำเพื่อฮ่องเต้อ๋องฉางซานเป็นเทพลงมาจุติ ท่านอ๋องของข้าช่วยพวกเจ้าจากคนหลอกลวง พวกเจ้าไม่ซาบซึ้งในบุญคุณ ยังจะช่วยคนหลอกลวงนั้นอีก เจ้าจะเดือดร้อนไปทำไม เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าน้อยก็ไม่รู้เช่นกันพะยะค่ะ ตอนนี้มีข่าวลือไปทั่วว่าฝ่าบาทไร้ซึ่งคุณธรรมโปรดปรานแต่ อ๋องเชียวดาวหายนะ ทำให้เรื่องวุ่นวาย ขึ้นในวังหลวง อีกทั้งองค์ชายไปลี่ฟู่ซานมีพลังมังกรมาตั้งแต่เกิด เมื่อหลายวันก่อนเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นหลายครั้ง แต่ได้ถูกท่านอ๋องฉางซานช่วยเหลือ วังได้ปิดข่าวทั้งหมดแล้วไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวออกมา ไม่เพียงปล่อยข่าวออกมาทั่วเมืองหลวง แต่ยังจะเล่นกับ ใจของคนจำนวนมากด้วยพะยะค่ะ โกหกหลอกลวง ปล่อยข่าวโคมลอย จับตัวมาให้ข้าให้ได้ นำตัวมาลงโทษ อย่างสาสม เอ๊ะ พะยะค่ะ การจากกันอย่างเด็ดขาดนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่มันจะบุ่มบามเกินไปหรือเปล่า การได้ใจราชกฎเป็นเรื่องที่สำคัญ ปล่อยข้า เจ็บเจ็บข้าไม่กล้าแล้ว เมื่อราชกฎไม่เปิดใจ ต่อให้เจ้าใช้ไม้อ่อนยังไง พวกเขาก็จะถูกไปรีบฟู่ซันยุยงได้อยู่ดี ยะ ทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล ชีวิตคนเราต้องถอยบ้าง เพื่อการก้าวไปข้างหน้าและรักษากำลังไว้ เมื่อถึงเวลาที่สุกงอ ราชกฎก็จะกลับใจมาเข้าข้างเราเอง เจ้าวางใจเถอะ ข้ามีแผนไว้แล้ว ทางนี้เก่งมากเลย วางแผนได้อย่างแยบยล ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามแผนของเขาก็แล้วกัน ฉันจะกลุ้มใจ กลุ้มใจไปทำไมเนี่ย ท่านจะต้องชนะไปรีบฟู่ซันได้แน่ ได้ครึ่งครองร่างในไม่ช้า เจ้าพูดอะไร จะชนกันแพงแล้ว เฮ้ย เลี้ยวโค้งอ้าเจ้าอย่าตะโกนไหม แล้วก็เก็บผมของเจ้าด้วย วังหลวง ฝ่าบาทมีรับสั่งให้ท่านอ๋องจู้เฉียวเข้าเฝ้าได้เพียงคนเดียว งั้นข้ารอท่านอยู่ที่นี่ ฟู่ซันเป็นคนของข้า จะเข้าเยี่ยมเสด็จพ่อเหตุใด จึงเข้าไม่ได้ หลบไป ท่านอ๋องโปรดทำให้ข้าน้อยต้องลำบากใจเลยพะยะค่ะ ให้พวกเขาเข้ามา ในที่สุดท่านอ๋องก็มา ขันทีฟู่เสด็จพ่อเป็นอย่างไรบ้าง สวย อย่านอนหลับแล้ว ไปตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่พะยะค่ะ เฮ้ย เกิดเรื่องวุ่นวายค่ะ อะไรขึ้นกันแน่ เมื่อ7 วันก่อน ฝ่าบาททรงงานอยู่ที่ห้องอัดสอน เอ๊ะ น้ำ ทหาร คุ้มกันฝ่าบาท เสด็จพ่อ เสด็จพ่ออย่ากลัวไป ลูกจะปกป้องเสด็จพ่อเองพะยะค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าต้องการไปตรวจสอบก่อนฝ่าบาท ฝากหันที ฟู่ดูแลเสด็จพ่อด้วย ท่านอ๋องวางพระทัยข้าน้อยจะต้อง <coughs> ใช่เจ้าเจ็ดหรือเปล่า เข้ามาเถอะ ครั้งนี้เป็นลี่ฟู่ซำทำเรื่องไว้ใหญ่หลวงนะ ท่านห้ามแพ้ให้เขาเด็ดขาดนะ เจ้าวางใจเถอะ เสด็จพ่อเป็นเช่นไรบ้างพะยะค่ะ ข้าไม่เป็นไร เสด็จพ่อเป็นถึงโอรสสวรรค์จะมีสิ่งอัปมงคลเข้าใกล้เสด็จพ่อได้เช่นไร เรื่องนี้จะต้องมีคนบงการอยู่เบื้องหลังแน่พะยะค่ะ เอ๊ะ ฝีมือคนงั้นเหรอ ลูกจะตรวจสอบเรื่องนี้และหาคำตอบมาให้เสด็จพ่อเองพะยะค่ะ ถ้าข้าบอกว่าผีนางนั้น เจ้าเองก็รู้จักล่ะ เอ๊ะ